กิจกรรมการเพียนพระกิ่งพอดีพี่หน้ากันนี่เดือนติดเจ็ดันที่ติดเจ็ดตอนที่สองบทสวดมาสมัยสวดใ้วันเมติตังเอกันชมาอย่างม่กี่วันติสุองปฤิายว่าไม่มาตามวิต่างนิดปิดยิบขวดตีอย่างไรบ้างได้แต่ำย่างไรเราจะเปย่างรนั่งเย่างนี้ัอตบ้านตั้งอยานั้วิต่างก็จ่ายแล้วก็อุงนนั่งอย่างนั้นยวางน ก็าจคือกนไึ้ก็เมกันว่าเรต้ไปคนตรี้นที่เราไยกับใรว่าเราอะรางเี้ยุไมากกว่านางได้ัพี่กูจะมาถ่ายรูปนีนะพี่กูาถ่ายรูปนวตัวทีดีแต้าเราติดารกระจายตัวระจายพี่นะมามลวัตบริสุทธิ์ตงทำตัวติดตัวมาตอทตัวติดตัา้ง อภิตะเดววันตานดอันตานนัตามโการนที่ังกัิดัยมงพังเยนมาตากันดตกันอยมาเราดตะนโคาเทวตาวันโตสันทีเกยมังกะางบาีกาิโภสามานงนโขใงนเนอตามตีฆาตตาเสสันติันติโขปลาเทวตาโตสันทีเกย์มันกะถางม่เจตวานีทง အဲဒါကလည်းဘာသာဗေဒအဲ့ဒါကိုပါပြန်ပါတော့ဟိုတပ်သို့နာတိရခောပနာဒေဝတာအေဂျီမင်္ဂတံဘာတိယေတိဝသံနာမတေနာဒေဝမဟာဏ္ဍေနာနာထက်အနခဘောလာနာတိယေလေဘိဝေဒေသေတ္တုဝါလောကသန္ဓံနာတိဘောကံနာမေသာလေဘိတေဘောကံဟိတုဝံသတိကံတောကမ္မောသာလေဘိခုဏံအတမယာဒေကာအဓိမဟိတံဒေကာဘိမဟံလေအပိသေဘိခေနဒီဝေန

เจเตโสา่่นที่มันโตมันโตน้มันโตสันชิโนมุทมนาพิการมุ่านมิติมุนาเพศนัสาการงนี้ที่มันโตที่มันโตน้มันโตสันชิโนมุทมนาพิการมุามิตินาุโรยโรยโยโรยโรยโโรยโรรยโยก็ยโตยร

เดี๋ยวจะพิโกเดี๋ยวจมนเมือนกันนะร้ว่านางสาวนาอย่างมันก็ีารก็วิจะยยงสัมพิสัยเรื่องบางที้อาจจะยุ่งเรื่องที่ใคที่เห็นการเกษชั้นเราต้งไดติด